ที่หมูที่มันเป็น ขาวๆอ่ะเขาเรียก
กระเพาะค่ะ
อะไรกระเพาะเอารวมมาจานหนึ่ง
เอา
ลวกจิ้มหมูรวมจานหนึ่ง ข้าวไหม
หมูไม่เอา
เผ็ดนะ ผมเอาข้าว ไม่เอาเผ็ดนะคะ
ข้าว
ต้องข้าวสอง ตรงนี้เขาเรียกแยกอะไรนะ ตรงนี้แถวนี้เขาเรียกอะไรนะชะอำ
ค่ะ
แยกชะอำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านอะไรนะจ่าจิต
ร้านคุณอารมณ์ค่ะ จาจิตคุณอารมณ์
คุณ เลย
ขอข้าวเปล่าสองค่ะน้ำดื่มอะไรดีคะ
น้ำเปล่าครับ
ขอน้ำแข็งสามค่ะ โต๊ะอะ
อืม
แล้วแม่มาเรียกหนูเก็บโต๊ะมันไม่ถูกแล้ว
อันนี้หมู
โห
แม่มาเรียกหนูเก็บโต๊ะอะ
อ่ะเราเลยอะไรดีกว่าไปครับพี่ สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดก วันนี้ผมมากับพี่แชมป์เพื่อนผม นะ วันนี้เรามาเที่ยวชะอำ เรามาบินโดรนกัน
ครับ
นะที่เมื่อกี้เราบินไปที่ปูชักสะพานยก
ครับ
ภาพสวยๆที่เห็นเมื่อกี้นะครับเป็นฝีมือผมกับพี่แชมป์บินกัน ก็เลย เบื่ออาหารทะเล ก็เลยพามาแดกก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ผมเคยมาแดกแล้วชื่อร้านจ่าจิบกับคุณอารมณ์นะครับ ร้านจ่าจิบคุณอารมณ์เนี่ยมีทีเด็ดตรงไหนเอามาดูนี่ครับ นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงนะน้ำแดงเนี่ยคือน้ำเนี่ยมันจะเป็นสีอย่างเงี้ย
นะคะ นี่เนื้อค่ะ
วางไว้นะครับ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำแดงเนี่ย เขาจะผสมพริกกะเหรี่ยงลงไปแล้วนะ
ใช้เลือดไม่เท่ากันค่ะก็เลยแดงไม่เท่ากัน
อืมเข้มข้น
เข้มข้นเพราะว่าเขาผสมพริกกะเหรี่ยงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชิมก่อนปรุง
เผ็ดแล้ว
เห็นไหมร้อนเลยแล้วก็นี่ทีเด็ดอยู่ที่นี่ นี่น้ำแดงเทเข้าไป
อืม
ใส่เข้าไป แน่ ลง อันนี้เราก็เอามานี่มีลวกจิ้มด้วยอันนี้ก็ถ้วยหนึ่งประมาณ 40-50 มีพิเศษมีธรรมดาอันนี้เป็นผมสั่งเป็นหมูตุ๋น พี่แชมป์ก็หมูตุ๋น ที่ผมชอบที่สุดอะอะไรรู้ไหมส่วนไหน นี่คือกระเพาะมัน อยู่นี่ครับ กระเพาะหมูดูเขาลวกเขามาทำซะแบบขาว ลองกินดูอร่อย เนี่ยในนี้ก็มีนะผมขอจัดก่อนไม่ได้กินนานแล้วอยู่ตรงแยกก่อนถึงแยกชะอำนะครับร้านนี้
เนี่ย คือ120ข้าวเหนียวปิ้งมา30ขายหมด
ไม่ต้องปรุงเลย
150 บาท
แค่นี้พอแล้ว
แพงขนาดนั้นไอ
อร่อยนะ
ขนมในไส้มา70
อร่อย
เหลือ5ห่อก็ขายได้65 65ก็ 325 บาท
ก็เป็นส่วนที่เป็นหมู
แล้วก็
เนื้อเขาเรียกหมูคั่วตับ
ขายได้16ห่อ
เขาจะไปตุ๋นแล้วก็หมูสด
80 บาท แล้วทั้งหมดก็675 บาท
มันก็เป็นลวกจิ้ม
ไม่แกไม่รู้เรื่องไงไม่รู้ว่าจะได้กำไรตรงไหนไง
ลวกจิ้มก็ ตัดแบบนี้เลย กระเพาะส่วนกระเพาะ ลองเปล่าๆกรุบกรุบกรุบ
พี่จ๋ามันก็เหลือแหละ
คือเขาทำก็ใส่นะพี่นะ
ฮะ
กระเพาะเขาทำก็ใส่
มันก็เหลือ100 200แหละพี่จ๋า
อืมถูก
เหมือนว่าเราขายปกติพี่จ๋าเข้าใจไหม
กรุบ ลูกชิ้น
ก็เหลือ100 200แหละ
ไม่นอนให้ได้ <coughs> แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยน้ำอร่อย น้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ปรุงแล้วนะอย่าลืมเฮ้ยลูกชิ้นก็อร่อยวะ สรุปว่าอร่อยอ่ะร้านเนี้ยถ้าใครที่เบื่อ อาหารทะเลหรือไม่อยากแดกอาหารทะเลก็ ก่อนถึงสี่แยกชะอำนะครับก่อนถึงสี่แยกชะอำนะบอกก่อนเลยว่า ลงสะพานมาจากพ่อเจ้าพ่อเขาใหญ่อ่ะ ก็เจอเลยซ้ายมือเลย มุ่งหน้าไปหัวหินอ่ะ ผ่านถึงแยกเลย ร้านอยู่ริมถนน อร่อยอร่อยไหม
อร่อยจริง อร่อย
ชอบดิชอบ
ไม่ต้องปรุงเลยนะพี่
ไม่ต้องปรุง หมอกินแค่นี้พอนี่ร้านอร่อยเนี่ยอยู่นี่ อ่ะไปละสวัสดีครับ แจกต่อ